วัสดีครับผมเพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ
เติมสองปอนด์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เรื่องอ่อน
ซ้อมประมาณ3 อาทิตย์ครับ
เงาเกิน
ซ้อมอยู่ที่
กันสั่งน่ะมันเกิน 2 ปอนด์
ค่ายดาบรันสารคามครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เติม 2 ปอนด์
พี่แมกนัม
เพื่อเดียวไอ้น้องทำได้ขนาดนี้แล้ว
เพชรบุญยศักดิ์
คือที่เป็นเรื่องเดียวปุ๊บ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 ลง
ฟ้าประธานครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ปุ๊บเอา
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
เย็นก็เดี๋ยวเราเป้าแค่นั้น
อายุ17 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง 160ครับ
รอ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ยิมก็รอ
55 56ครับ
เดี๋ยว
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มันเย็นนะจะใส่ตรงเสื้อผ้าเตรียมรอเลย
มวยดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแก่นแก้ว
เดี๋ยวพอช่างปุ๊บรอได้ที่ช่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้กิน
ครับ
เคยเจอกันไหม
ข้าวแล้ว
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยที่เจอเขาแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ เตะซ้าย
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
รอดูบน
ก็คือค่อยๆแก้ไขตรงนั้นเนาะเพราะอย่างไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ไหนวันนั้น
เวทีครับ ครับ ต่อยอยู่รังสิตเสร็จก็ไปต่อยอยู่อีสานครับ
อ๋อต่อยรังสิตเสร็จแล้วไปต่อยนอกรอบที่อีสาน
ครับ
แล้วก็หยุดโควิดเลยใช่ไหม
ครับ
อย่างรังสิตนี่เราเจอใครวันนั้น
ดำเดือดครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
114ครับ
114ก็เดี๋ยววันนี้112
ครับ
แล้วที่ไปต่อยนอกรอบนั่น เวทเท่าไหร่หรือชั่งต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย
ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะนอกเข้ามาวันนั้นอ๋อปล่อยต่อยเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ55ครับ
อ๋อเป็นกิโลไปแต่ที่เราต่อยที่รังสิตนี่
4 ครับ
110 114 แต่นี้เราต่อย 112มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ครับ ครับ ไม่มีครับ
อย่างเมื่อเช้าทดสอบแล้วเป็นไง
เกินปอนด์เดียว
ก็เกือบปอนด์ประมาณ 0.8 ใช่ไหมก็
ครับ
0.8 เนาะ
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเนาะเหมือนมาออกกำลังกาย
ครับ
ก็หมูเอาอะไรป่ะ
ตอนเช้าเพราะมวยเราต่อยดึกด้วย
ใช่ครับ ครับ
รอสมุดทั้งหน่วย
โอ้
แล้ว
แล้วมัวจะไปคุยอยู่
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อย
ดอกจานอันนะครับ
100 กว่าครับ
100 กว่าไฟต์เนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
ตอนปิดโควิดนี่เราไปอยู่ที่ไหน
อยู่ค่ายอยู่บ้านครับแล้วก็กลับมาค่ายครับ
เราหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือนที่หยุดไปตั้งแต่โควิดนี่
ประมาณ 2-3 เดือน
2-3 เดือนที่หยุดปิดต้นเลยใช่ไหมต้นเลยโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ